อย่าให้เลื่อนลอย จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปสิทุกอย่างเลยลูกทุกอย่าง มันก็หมดติดหมดหลุดไปเอง เลิกติดเลิกหลุดไปเอง เป็นเนื้อหามหากรุณาลูกดีๆ อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง มันจะได้สรุปพร้อมกันไปสังสารวัฏเนี่ยไม่ใช่สรุปแค่ตัวเอง จะได้สรุปไปด้วยกันจบ ไปด้วยกันสังสารวัฏนะ รูปไม่ใช่การเอารูปไงเสียงก็ไม่ใช่การเอาเสียง กลิ่นก็ไม่ใช่การเอากลิ่นรสก็ไม่ใช่การเอารสลูกนะจิตไม่ใช่การเอาจิต สภาวะไม่ใช่การเอาในสภาวะรูปลักษณะก็ไม่ใช่การเอากันลักษณะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ใช่การเอาไปในธรรม ทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองนะ อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ สิ่งที่มันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอา นั่นแหละมันจะได้ไร้ร่องรอยล้างช่วยกันทำสังสารวัฏ ไปหลงเจริญเอามันก็เป็นทุกกิริยาเนี่ยตัวเจริญเอา นั่นสิ่งที่มันไม่ใช่ การเอาเนี่ยนะ จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ มันเป็นรหัสนาแห่งการจบช่วยสังสารวัฏล้วนๆเลย เป็นนัยยะแห่งการจบช่วยสังสารวัฏล้วนๆเลยนะมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติมันไม่ใช่ตัวบำเพ็ญ มันไม่ใช่ตัวเจริญ ตัวปฏิบัติตัวบำเพ็ญตัวเจริญเนี่ยมันยังเป็นทุกกิริยาอยู่เลย ยังเป็นสมุทัยในตัวบำเพ็ญอยู่เลยนะ แต่นั้นอย่าไปเผยแพร่ทุกกิริยา อย่าไปนำเสนอทุกกิริยาลูกจบช่วยกันไปเลยลูก ตรัสรู้ช่วยกันมาจะนับสันดอน มากมายมหาศาลแล้วยังจะมาอ้อมอยู่ทำไมเราจบช่วยกันตรงๆสังสารวัฏนี้ ตัดช่วยกันตรงๆจบช่วยกันตรงๆ ทุกอย่างก็จากไหม้ตัวไหม้เองเลยลูกไม่ต้องไปไหม้อะไร ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลย นะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง มันจะหมดทั้งหลงยึดหลงไม่ยึดมันจะหมดเลยมันจะเลิกเลย เลิกทั้งหลงยึดเลิกทั้งหลงไม่ยึด มันจะหมดยึดหมดไม่ยึด แต่ถ้ามันยังมียึดมีไม่ยึดอยู่มันก็ยังไม่หมดมันยังเป็นสังสารวัฏแห่งทิฏฐิ สังสารวัฏแห่งตัณหาทิฏฐิ ก็ตรัสรู้ไว้ให้หมดแล้ว ตัดให้ตรงๆจบให้ตรงๆ อนัตตาไม่ใช่การเอากันในอนัตตาลูก อนิจจังก็ไม่ใช่การเอากันในอนิจจังทุกขังก็ไม่ใช่การเอากันในทุกขัง ทุกอย่างมันไม่ใช่การเอากันอยู่แล้วในทุกสิ่งทุกอย่างเอง ทุกอย่างมันก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง นะ พร้อมกันไปเลยทุกอนุโลกธาตุพร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ ไร้ร่องรอยล้างกันไปคลายช่วยยุติช่วยพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนรวมก็ไม่ใช่ ก็นี่มันล้างทั้งส่วนตัวล้างทั้งส่วนรวม มันจะหมดทั้งส่วนรวมหมดทั้งส่วนตัว เรื่องส่วนตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวส่วนรวมมันก็ไม่ใช่ เพราะนี่มันล้างทั้งส่วนตัวล้างทั้งส่วนรวม จบช่วยทั้งตัวมันเองทั้งสังสารวัฏพร้อมกันไปลูก มันจะหมดทั้งส่วนตัวหมดทั้งส่วนรวม แต่ถ้ามันยังเป็นส่วนตัวเป็นส่วนรวมอยู่มันก็เป็นสังสารวัฏอยู่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดลูก ทุกอย่าง ก็หลงเอามายึดเอามาไม่ยึดกันเอง นั่นแหละสรุปล้างไปเลยลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน สิ่งที่มันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอา มันไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอานะ จากไม่เกี่ยวตรงไม่เกี่ยวเองไป
Mọi thứ không liên quan, cái không liên quan,
ด้วยกัน ทุกอย่าง ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Liên quan càng liên quan càng không liên
นั่นแหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยว ลูกแม้กระทั่งเกี่ยวหรือ
Thứ mà không liên quan, ngay cả liên quan càng không liên quan.
ไม่เกี่ยว สิ่งที่มันไม่ใช่การเอา
Thứ mà nó không phải là sự lấy, ngay cả lấy càng không lấy.
แม้กระทั่งเอา หรือไม่เอา สิ่งที่มันไม่ใช่การ เอาลูกทั้ง
Thứ mà nó không phải sự tôi càng lấy càng không lấy.
เอาทั้งไม่ เอา ดังนั้นลูกก็สรุป ล้างสังสาร
Thế con hãy kết luận lại luân hồi
วัฏไปเรื่อยๆทุกอย่างก็จากไม่เอาตรง
liên tục,
ไม่เอาเองไปเลยลูก
mọi thứ từ không lấy đến cái không lấy ngay luôn,
ไม่ต้องอ้อม
không cần vòng.
ทุกอย่างก็จากไม่ ยึดแม้กระทั่งตัวไม่
Mọi thứ từ không ngay cả những cái không giữ luôn, không cần vòng.
ยึดเองไปเลย ไม่ต้องอ้อม อย่ามัวแต่ไปไม่ยึดอะไร ถ้ามัวแต่ไปไม่ยึดอะไรมัน
Ám ảnh gì không?
ก็อ้อมอยู่นั่น
Ám ảnh gì không đi thì cứ vòng.
แหละ ทุกอย่างก็จากไม่ ยึดตัวไม่ยึดเองไว้
Mọi thứ từ không giữ đến cái không giữ cùng nhau.
ด้วยกันเลย จะได้ไม่ต้องอ้อม
Thế thì không cần vòng.
เรียกว่าตรงก็หมด ตรงเองตรง
Gọi là thẳng ngay chính luôn,
ล้างตรงเองตรงหมดตรงเอง
thẳng rửa chính thẳng thẳng.
ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองไปด้วยกัน
Mọi thứ từ không liên quan đến cái không liên quan cùng nhau,
เลยลูก ไม่ต้องอ้อม
không cần vòng.
ไม่ต้องมัวแต่ไปไม่ เกี่ยวกับอะไร
Cần ám ảnh gì không liên quan tới cái,
ไม่ต้องมัวแต่ไป คอยไม่เกี่ยวกับ
không cần ám ảnh gì không liên quan tới thứ này thứ kia,
สิ่งนั้นสิ่ง นี้ หรือไม่เกี่ยวกับ อะไรลูก
hay là không liên quan tới cái gì.
ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัว ไม่เกี่ยวเองไว้ด้วยกัน
Mọi thứ từ không liên quan đến cái không liên quan cùng nhau luôn mọi thứ.
เลยทุกอย่าง จบตัวจบ เอง
Kết thúc chính cái kết thúc,
ไม่ต้องอ้อมลูก
không cần vòng.
ตรงก็หมดตรงเอง ตรงล้างตรงเอง
Thẳng ngay chính thẳng, thẳng rửa
ไม่ได้ตรงก็ไม่เอาไว้ ไงตรงหมด
ngay cả thẳng không lấy lại,
ตรงเองตรงล้าง ตรงเอง
ngay chính thẳng thẳng.
จากไม่เอาตรงไม่เอา เองไปด้วยกันเลย
Từ không lấy cái không lấy cùng với nhau luôn con mọi thứ.
ลูกทุกอย่าง ไม่ต้องไปอ้อม
Không cần đi vòng.
อย่าไปมัวแต่เอาไม่เอาอะไร
Đừng áo mảnh lấy không lấy cái
อยู่อย่าไปมัวแต่เอาไม่เอาอะไร
đừng áo mảnh lấy hay không lấy đi, đừng đi vòng.
อยู่อย่าไป อ้อม อย่าไปมัวแต่ตอก ซอกซอย
Đừng áo mải đi vào ngõ ngách.
นะ ทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้ กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Thứ từ không lấy ngay cả chính cái tôi.
จบตัวจบเอง ลูกยุติตัวยุติเอง
Kết thúc chính cái kết thúc
พร้อมกันไปเลย
chính cái đồng nhau luôn.
ทั้งสังสารวัฏ เลยทุกอย่าง
Cả luân hồi mọi thứ.
เพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละ
Cái từ bởi cái từ mọi
มหากรุณาดำริ
đại từ bi tác phong.
ก็จบตัวจบเอง พร้อมกันไปเลยทุกอย่าง
Kết thúc chính cái kết thúc đồng thời trong mọi thứ.
มันจะได้ไม่มัวแต่เป็น ทุกกิริยา
Thứ thì không áo mải thành người khổ.
ถ้ามัวแต่ไป เจริญไปบำเพ็ญ
Nếu áo mảnh đi phát triển,
อยู่มันก็เป็นทุกกิริยาอยู่แล้ว
thực hành thì vẫn còn là hành khổ.
มัวแต่อุป โลกทุกกิริยามาครอบงำ
Từ áo mảnh sở hợp nghiệp khổ lên để mà bao phủ.
กัน มัวแต่อุปโลกทุกกิริยามา ครอบงำกันนะ
Từ áo mảnh sở hợp lên hành khổ mà bao phủ nhau.
ตรัสรู้ช่วย ตรงๆอุตส่าห์ตรัสรู้มา
Giác ngộ giúp nhau thẳng.
ให้แล้วทุกพุทธันดร
Đức Phật đã giác ngộ cho rồi trong mọi phận sự.
ก็ตรงต่อการตรัสรู้
Từ ấy thẳng tới sự giác ngộ giúp luôn đi, kết thúc giúp luôn đi, tắt giúp luôn đi.
ช่วยเลยสิจบช่วย เลยตัดช่วย เลย จะไปปรารถนาทำไมเรานิพพานก็จากไม่
Tại sao còn mong cầu niết bàn làm
เอาตัวไม่เอาเองไป ด้วยกันเลยสิทุก อย่าง
từ không lấy chính cái, không lấy luôn đi mọi
ก็ตรัสรู้ตรงๆนี่แหละ
giác ngộ thẳng,
จบช่วยกัน ตรงๆ เนี่ยก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึด
kết thúc giúp nhau thẳng.
เองไปด้วยกัน
Từ không dính cái, không dính không lấy nhau đi mọi thứ, mọi thời.
เลย นี่ทุกอย่าง ตลอดเลย จากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองกันตลอด
Từ không dính chính cái, không dính mọi vật, từ không lấy chính cái, không lấy mọi vật.
จากไม่เอาตัวไม่เอา เองกันตลอด ก็ตรัสรู้ช่วยตรงๆ เลย
Giác ngộ giúp nhau thẳng luôn.
จะไปปรารถนาทำไมอีกความ หลุดพ้นตรงไหน
Tại sao phải mong cầu để làm gì?
ปรารถนาให้มัน เลยไปทำไม
Sự giải thoát.
ไปปรารถนานิพพานให้มัน
Sự mong cầu để
เลยไปไหนอ่ะ
đi quá là mong cầu niết bàn để đi quá đi đâu?
ก็จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ ยึดเองไป
Từ không dính ngay cả chính cái, không dính không lấy nhau đi mọi thứ.
ด้วยกันเลยดิทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ยึดไม่ยึดไง
Thứ mà nó không liên quan rồi không
เอา มาหลงยึดไม่ยึดกันเอง
ảo tưởng tự đi lấy mà lấy không lấy.
สิ่งที่มัน ไม่เกี่ยวกับเอาไม่ เอา
Thứ mà không liên quan không lấy hay không lấy,
เอา มาหลงเอาหลง ไม่เอากันเอง
mà đi ảo tưởng lấy hay không lấy tự
ก็สรุปตรัสรู้ไปเลย สรุปเนื้อหาตรัสรู้ไป
hãy kết luận
เลย
giác ngộ luôn, kết luận cốt từ giác ngộ luôn.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัว ไม่เอาเอง
Mọi thứ từ không lấy chính cái không lấy,
นั่นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่ เอา
thứ mà nó không liên quan đến lấy không lấy,
ไม่ยึดก็ทุกอย่างก็ จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
không lấy thì lấy mọi thứ từ không dính chính cái,
นั่นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ ยึด
thứ mà không liên quan rồi
หลงยึดหลงไม่ยึดทำไมอ่ะ
tại sao ảo tưởng tự lấy hay không lấy?
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวยึดไม่ ยึด
Thứ mà nó không liên quan rồi lấy.
อย่ามัวแต่บารมีแบบนั้นแบบนี้กันอยู่ทำไมเล่ามันทุกกิริยาทั้งนั้นลูก เนื้อหาตรัสรู้ตรงๆสรุปตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏตรงๆ ปัจจุบันก็ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบันนั่นแหละลูกปัจจุบันก็จบช่วยกันในปัจจุบัน จะไปไหนเล่า จะอธิษฐานไปไหน ก็สังสารวัฏกันอยู่ตลอดเวลาก็ตรัสรู้ช่วยกันตรงๆในปัจจุบันเนี่ย จะไปข้างหน้าที่ไหนเล่า อธิษฐานไปที่ไหนเล่า สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เห็นไหม มันจบทั้งไม่จบทั้งไม่ไม่เลยนะ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว จบทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว ตลอดเลยนี่ลูกตลอด สรุปตรัสรู้ช่วยกันตลอดสรุปจบช่วยกันตลอดนะ จากไม่ตัวไม่เองก็ตลอดนะลูก จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองก็ตลอดเลยทุกอย่าง ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันตลอดเลยทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองกันตลอดจะประโยคไหนขึ้นมาก็เนื้อหาเดียวกันทั้งนั้นเนื้อหาตรัสรู้ช่วยทั้งนั้นเลย ว่าเราจะใช้ประโยคไหนสรุปที่ให้ไปเนี่ยมันก็เป็น เนื้อหาแห่งการตรัสรู้ช่วยในทุกประโยคเลยใช้ได้ทุกประโยคใช้ได้หมด เป็นการ สรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยทั้งนั้น จากไม่ตัวไม่ เองกันตลอดจากไม่เอาตัวไม่เอา
Từ không không với mọi,
เองกันตลอดเลย
từ không lấy tới không lấy mọi người cùng
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
mọi
ทุกอย่างทุกอย่าง
mọi thứ mọi
เนี่ยก็ตรัสรู้ช่วยกัน ได้ตลอดเวลา
Giác ngộ giúp nhau được mọi lúc luôn.
เลยอย่าง นี้ กับสังสารวัฏเนี่ยไม่ ต้องไปทำอะไร
Với luân hồi này không cần đi làm gì
แล้วก็ตรัสรู้ช่วยกันตลอดเลย
hãy giác ngộ giúp nhau mọi thời,
จบช่วย กันตลอด
kết thúc giúp nhau mọi thời.
นั่นแหละไม่ก็ยิ่งกว่าไม่ไป เรื่อย
Không vượt qua không như vậy hơn,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ลูก
thứ không liên quan với không
พร้อมกันไปทุก อย่าง
đồng thời cùng mọi thứ.
อย่าไปแค่ไม่นะ
Đừng ngại không.
ไม่ก็ยิ่งกว่าไม่ไปเรื่อย
Không vượt qua không như vậy.
ลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Thứ mà nó không liên quan với không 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 đi cùng nhau mọi thứ.
อย่าไปแค่ไม่นะ
Đừng nói lại không,
แค่ไม่มันก็อยู่ แค่นั่นแหละ
nói lại không thì nó lại
ไม่ได้ทะลุทะลวงช่วยสังสารวัฏ
không tương qua giúp luân hồi.
หรอก